อันนี้ฝีมือล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าทำเองค่ะ ไปตัดมาเองช่ำเองเรียบร้อย แต่ว่าเกิดบ่งามสีใหญ่บ่ใหญ่ก็ ต้อง ขึ้นอยู่กับการรดน้ำจ้ะ น่าจะได้อยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าซ้ำง่ายง่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ไปซื้อต้นไม้มาค่ะวันนี้มาซื้อต้นไม้มาเบิ่งมาได้อีหยังแน่ค่ะ ได้ ต้นกล้วยจ้า กล้วยไข่จ้าต้นกล้วยไข่ กล้วยไข่แล้วก็มีอันผักหวานป่าจ้าพี่น้องผักหวานป่าก็มี จะมาปลูกสวนนี่แหละค่ะ ผักหวานป่าต้นละไอถุงละ20จ้ะผักหวานป่า กล้วยไข่ถุงละ60แล้วก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมจ้า มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมเพิ่นว่า มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วพันเตี่ยจักแม่นบ่แม่นค่ะเพิ่นบอกเนาะ ก็บอกคือความเพิ่นบอกได้มา20ต้นจ้ะได้มา20ต้น ต้นก็คือหน่วยก็คืออยู่ได้เนาะค่ะน้องเน้นหน่วยน้อยๆ ค่ะมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ ดอกจำปีค่ะ ก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วค่ะ ดอกจำปี ดอกจำปีอันดอกสีขาวด้วยค่ะตัวนี้มีเท่านี้ค่ะเมามาเบิดเลย อันนี้ก็กล้วยไข่ค่ะอันนี้ก็กล้วยไข่คือกัน อันนี้ข้าว บักซีดาก็ได้จ้ะพี่น้อง บักสีดา บักสีดาคืออะไรบักสีดาคือหมากฝรั่งจ้ะ บักสีดา สีดาได้มาหาต้น สีดาได้มาหาต้นจ้า แล้วก็ อันนี้ กล้วยหอมทองจ้ะพี่น้องกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง ได้มาสี่ หนอจ้ะ สี่หนอไปอยู่ไหนสองหน่อโอ้ยทั้งผุนจ้ะ ทั้งผุนสองหนอเดี๋ยวมาสี่หนอ อันนี้ อะโวคาโดกายอะโวคาโดต้นอะโวคาโดจ้ะ ไปสองต้นเอามาลองมึงซื้อนะคะ เอามาลองปลูกเบิ่งซื้อๆยังบ่ทันหัวสิเป็นจังไดนะคะ ค่ะเดี๋ยวอัน สิมาขุดอัน หลุมเอาแซนกล้วยไปก่อนค่ะเดี๋ยวกล้วยสีเหี่ยวค่ะ แช่น้ำมาใส่ก่อนนะคะเนาะ แช่น้ำไปก่อน มาไหมลูกมาซอยแม่ไหมลูก ลูกก็บ่ซอยแม่เว้ย ลูกก็ยืนอยู่ นี่บอกว่า
เบิ่ง
โอ้ยเนาะ
น้ำมันบ่ออกไป
อันเดียวค่อยเอากูเกิด อันนี้จ้ะพี่น้อง อันที่ซ้ำใบนี่จ้ะ ซ้ำใบ ดอกลีลาวดีจ้า ซ้ำใบหมู่บ้านนี่จ้ะ ซ้ำใบหมู่บ้าน ลีลาวดี แช่ไปนี้ก่อนค่ะ ต้องไปขุดหลุมซะก่อนเนาะจ้ะ จังค่อยเดี๋ยวลงได้ มาจากไหนเนี่ย
จักต้น
ที่กันสองบ่อนั่นหนึ่ง
มีแต่ต้นปลูกกล้วยสองสาม
เอามาแช่น้ำไว้ซะก่อนค่ะ เพราะว่าอันบ่ทันได้ขุดหลุมนะจ๊ะ ก็เลยแช่น้ำไว้ มื้ออื่นขุดหลุมก็สิได้เอาลงไปปลูกนะจ๊ะ อู้ ต้ม ต้นที่หลัง ไหนอีกต้นหนึ่ง นี่จ้ะ เหี่ยวละพี่น้อง มันแดด แดด แดด บ้านหมู่เจ้าแดดคือบ้านข่อยบ่ ที่นี่แดดขนาดเลย แดดหลาย ต้นหมากสีดา หมากสีดาคือหมากฝรั่ง ที่นี่เป็นอย่างนั้นสูง เอามาลูก เอาบักพร้าวมากองมาสิลูก ออกจากถุงนะลูกเด้อ อย่าจับหักยอดมันนะ
ไป เด็ดออกมากิน
มา ใช่แล้วบอก ยกผ้าไว้ พามาไว้นี่เด้อลูกเด้อ ลูกมาซอยค่ะ ลูกหลานมาซอย เฮ็ดดีๆ เด้อลูกเด้อ ดีๆ นะครับ ไปใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่ใหญ่ๆ จะเอาไปเอง เอาไปต้นหน่อยๆ ลูกเด้อ ต้นหน่อยๆ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ใครรู้จักมั่งมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ไม่รู้เหรอ อยู่ตรงไหนไม่รู้เลยเหรอ สมุทรสาครหรือสมุทรสงคราม สมุทรสาคร
เอามันได้เตามาก ได้เตามากสิ เอายัง
จ้า อันตามมาอันนี้ตัวลูกมาพักกะสิพักกันกินหมูกระทะตัว
ได้เตามานะ
กินน้ำอยู่บ่ลูกสิกินน้ำแม่อยู่บ่
กินบ่ กิน กิน กูเอาไขมันดีกูบ่กิน
ถ้าผู้อื่นบ่กินเจ้าของก็สิบ่กินเด้
บ่มีอันดอก
บ่อย
ถามเฉยๆ แต่ของกินคือเก่า
ผู้ใดเฮ็ดเวียกแล้วจังได้กินผู้บ่เฮ็ดเวียกบ่ให้กินได้
เบิดแล้วบ่
บ่ละบ่ลูก
เบิดแล้ว
ใส่เปิดจังได๋ เปิดลงเลยบ่ เปิดลงเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตอนนี้เราก็เปิดลงเลยเนาะ
มันบ่มีสายบ่ได้เอาแป๊บสันมา
ถึงบ่
บ่ถึง เอาใส่อันนี้เนี่ย ต้องใส่แป๊บตัว โอ้ย
บ่น่าจะถึงอยู่นะพ่อใหญ่ น่าจะพุ่งไปอยู่นะ
มันบ่แห้งคืออันนี้ได มันเปิดมันบ่ได้พุ่งเด้
อู้ กระดาษนี้เต็มมาอย่างซิ่งนะครับ
โอ้ ที่เต็มมาจากไหนเนี่ย เอาลองเปิดบ้างค่ะ หดน้ำไปก่อน ถึงบ่เนาะ ถึงบ่เนาะ ได้ อันนี้ก็ติดไม้แล้วค่ะ นี่ซัมเมอร์ตัวนี้ ซัมเมอร์ แล้วก็หดสวนจ้ะ ต้นนี้ลาบดีหดหรอบ่ เตียง น้ำบ่อยากออกดีปานใดจ้ะพี่น้อง ซัมเมอร์หนึ่งแรง เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะ ไปขุดหลุมจังค่อยเอาลงหลุมจ้ะมื้ออื่น มื้อนี้บ่ทันละจ้ะ เพราะว่ามันเริ่มจะค่ำเนี่ยแหละ เริ่มค่ำแล้ว เอ๊ะ อุ๊ย น้องมัน ทำไมมัน มันคือแห้งค่อยจ้ะบัดนี้
มันบ่แห้ง
บ่แห้งบ่ลูก อันนี้อะโวคาโดหน่วยใหญ่ได้อค่ะพี่น้อง แบบรุ่นใหญ่ ลูกใหญ่
แบบเป็นหนังยังบ่ดีเลย
นี่คือบ่ขึ้นแล้วพ่อใหญ่นี่ ค่ะอันต่อซัมเมอร์ ต่อซัมเมอร์เอาน้ำลงสาไว้จ้ะพี่น้อง
คือที่ค้ามได้
ไปไหนลูก ยกยกเด้อลูกเด้ออย่าเหยียบเด้อ ห้ามเหยียบเด้อลูกเด้อมันสิแตกเด้อ จ้ะ
โอ้ยเงียบ
ต่อซัมเมอร์ไปจ้ะเอ้ยต่อไปจ้ะ เอาน้ำไปลงสาไว้จ้ะพี่น้อง สาก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสดอกค่ะ ไอ้ศาลากลางนี่เฮาก็อันขึ้นเสาจ้ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิ เริ่มการสูบน้ำ ใส่สาจ้ะ ศาลากลางน้ำจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องจ๋าจังใดกะเท่านี้ก็เนาะค่ะคลิปนี้เนาะค่ำแล้ว จังใดพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you everyone for watching. I hope you guys enjoy the video and I see you in the next video. Bye bye.